มีพัสดุมาส่งอีกแล้วจ้า ไหนแกะดูสิ
ใครสั่ง สั่งมาอีกแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้
สั่งตลอดเลย
ไม่รู้ไม่รู้ อะไรแกะอะไรอย่างนั้น
อืมแกะอย่างนี้
ทำทาระรำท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 ำ
อ๋อ
This is a
ลำไย
ลำไย
อืม
มาจากเจียงไฮ้เจ้า ของฝากจากเจียงไฮ้เจ้า
เสร็จแล้ว
ใช่แล้ว
ยุงมันกัดขา ยกแล้วนะ
จัดไปกินได้
หมู